สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูแก้ไขโปรไฟล์กันนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน Cocktail Pro จะอยู่ด้านบนขวามือสังเกตเครื่องหมาย3ขีด เมื่อกดเข้าไป จะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่เมนูแก้ไขโปรไฟล์ เมื่อเข้ามาจะพบแท็บตั้งค่าและตั้งค่าขั้นสูง มาดูที่ตั้งค่ากันก่อนค่ะ ประกอบด้วย รหัสร้านค้า ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ชื่อร้านค้า สามารถตั้งได้สูงสุด 20 ตัวอักษร โลโก้ร้านค้า รองรับไฟล์ JPEG และไฟล์ PNG เท่านั้น ขนาดไม่เกิน 3 เมกะไบต์ ร้านค้าสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ เช่น แบนเนอร์ ประกาศข่าวสาร วันหยุดร้าน โปรโมชั่นด่วน หรือธีมตามเทศกาลต่างๆ ปีใหม่ สงกรานต์ ได้เช่นกันนะคะ ให้คะแนนลูกค้าอัตโนมัติเมื่อสมัครสมาชิกใหม่ หากร้านค้าระบุคะแนนและเปิดการตั้งค่าไปที่ On เมื่อมีลูกค้าเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ ลูกค้าจะได้รับคะแนนตามที่ระบุไว้อัตโนมัติ โดยทางร้านค้าสามารถเข้ามาแก้ไขคะแนนได้ตลอด ตามโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ที่ร้านค้าได้ตั้งขึ้น หากร้านค้าไม่ได้ใช้งานในส่วนนี้ ให้สวิตช์ไปที่ปุ่ม Off ได้เลยนะคะ แปลงราคาเป็นคะแนน เป็นการตั้งค่าให้ระบบคำนวณยอดชำระเป็นคะแนนอัตโนมัติ โดยกรอกราคาสำหรับ 1 คะแนน และสวิตช์ไปที่ปุ่ม On เพื่อเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ แสดงเมนู Top Up Money ตรงนี้จะแสดงประวัติการใช้เครดิตในหน้าลูกค้าของลูกค้าท่านนั้น หากต้องการให้ลูกค้าเห็นประวัติการใช้ สามารถกดปุ่ม On แต่หากไม่ต้องการให้กดไว้ที่ปุ่ม Off นะคะ แสดงคูปอง เป็นฟังก์ชันสำหรับการใช้งานคูปอง โดยหากต้องการใช้งานฟังก์ชันนี้ให้สวิตช์ไปที่ปุ่ม On